หอพิพิธภัณฑ์แห่งชาติหลวงพระบาง หอพิพิธภัณฑ์แห่งชาติหลวงพระบาง หรือหอคำ เดิมคือพระราชวังของเจ้ามหาชีวิตหลวงพระบาง จึงเรียกชื่อว่า วังเจ้ามหาชีวิต สร้างเมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ในสมัยสมเด็จพระเจ้าศรีสว่างวงศ์ สืบทอดต่อมาถึงสมัยสมเด็จพระเจ้าศรีสว่างวัฒนา พระมหากษัตริย์องค์สุดท้ายของลาว ต่อมาปรับให้เป็นหอพิพิธภัณฑ์หลวง เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยใช้เป็นพิพิธภัณฑ์จัดแสดงโบราณวัตถุและของมีค่า เช่น บัลลังก์ ธรรมาสน์ เครื่องสูง และราชูปโภคของเจ้าชีวิต พระพุทธรูปและวัตถุโบราณ รวมถึงของขวัญจากต่างประเทศ สถาปัตยกรรมมีลักษณะสถาปัตยกรรมวิจิตรศิลป์ เป็นอาคารชั้นเดียวแต่ยกพื้นสูง หลังคาเป็นแบบล้านช้าง บริเวณหน้าประตูปูหินอ่อนจากอิตาลี ห้องต่างๆในอาคารได้แก่ ห้องฟังธรรมของเจ้ามหาชีวิต มีพระพุทธรูปจำนวนหนึ่ง รวมถึงธรรมาสน์ของพระสังฆราช ด้านหลังเป็นท้องพระโรง ห้องรับรองราชอาคันตุกะ มีภาพเขียนที่ฝาผนัง เป็นภาพชีวิตวัฒนธรรมประเพณีของคนลาว รวมถึงรูปขบวนเจ้ามหาชีวิตเสด็จไปสรงน้ำพระที่วัดเชียงทองและวัดใหม่สุวรรณภูมาราม เป็นภาพเขียนแนวลัทธิประทับใจ เขียนโดยจิตรกรชาวฝรั่งเศส ยังมีรูปปั้นครึ่งพระองค์ของเจ้ามหาชีวิตลาวสี่พระองค์ และภาพรามเกียรติ์ปิดทองเคลือบเงาจากศิลปินลาว ท้องพระโรงมีบัลลังก์หรือราชอาสน์ เครื่องราชกกุธภัณฑ์ ผนังและเพดานพื้นเป็นสีแดง ประดับด้วยกระเบื้องโมเสสรูปต่างๆ ประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดเล็กจำนวนมาก ที่นำมาจากวัดที่ถูกทำลาย ห้องบรรทมของเจ้ามหาชีวิต ห้องบรรทมของพระราชินี ห้องบรรทมของพระโอรส พระธิดา ได้กลายเป็นห้องเก็บเครื่องดนตรี เครื่องแต่งกายนางแก้ว และเครื่องเล่นแผ่นเสียงโบราณ มีศิลาจารึกจำนวนหลายหลัก เก่าแก่ที่สุดระบุคริสตศตวรรษที่ เจ็ด จารึกเป็นภาษาลาวโบราณ และยังมีส่วนแสดงภูษาอาภรณ์ เครื่องประดับ เหรียญตราต่างๆ และอีกมากมาย ห้องเสวย ห้องรับรองราชอาคันตุกะของพระนางคำผุย พระราชินีองค์สุดท้ายของลาว มีภาพเขียนขนาดใหญ่ของเจ้ามหาชีวิตสว่างวัฒนา พระนางคำผุย และเจ้าฟ้าชายวงศ์สว่าง เขียนโดย อิลยา กราซูนอฟ ศิลปินชาวรัสเซีย ห้องเก็บของที่ระลึกจากผู้นำชาติต่างๆ หลายประเทศ รวมถึงไทย เช่น ห้องของที่ระลึกสหรัฐ เป็นสะเก็ดหินจากดวงจันทร์ ด้านหลังของหอพิพิธภัณฑ์มีอาคารเก็บราชพาหนะ บริเวณที่ตั้งของหอพิพิธภัณฑ์แห่งชาติหลวงพระบาง ยังเป็นที่ตั้งของหอพระบาง ซึ่งประดิษฐานพระบาง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางห้ามสมุทร สูงสองศอกเจ็ดนิ้ว หล่อด้วยสำริด มีอายุอยู่ราวปลายพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ถึงตอนต้นพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า